เขี่ยตอดไป ก็ใช้เป็นหน้าไม้ดีกว่านะเพื่อนถ้าจับทีเล็กระดับนี้นะใช้ธนูนี่ไม่ work นะ บางทีน้องตายห่าก่อนนะ
หืม
โอ้ย ถ้าไม่ตายก็แบบช้ามากเพื่อนกว่าจะสลบนะใช้เป็นหน้าไม้หรือเป็นปืน ที่ยิงลูกดอกยาสลบอ่ะก็ได้
Okay.
ถ้าเป็นพิษแมงกะพรุนนี่ยิ่งดีเลย ลูกดอกที่เป็นพิษแมงกะพรุนอ่ะโคตรดีเพื่อน โอเค แต่ถ้าต้นเกมนะ ก็ใช้เป็นหน้าไม้ก็ได้ ได้เหมือนกัน ไปเคลียร์นกก่อน ชอบไปสนใจสัตว์อื่นวะเป็นเอ้ยโอ้ย หลอกให้ตายใจนี่หว่า อยู่ๆก็เลี้ยวจากนกมาหาเรานะ เห็นปะมันวิ่งช้า นี่ ผมก็อัพความเร็วมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ